สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะฮะไม้รถบ้านดีพร้อมนะฮะหรือ เอ เค เอ ไม้นะครับวันนี้นะครับผมนะฮะจะมีรถมานำเสนอนะครับจะมาอธิบายคลิปสั้นๆนะครับผมอ่าเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะครับคันนี้นะครับเป็น Toyota Altis นะฮะเครื่อง หนึ่งจุดหก ตัว G นะครับผมตัว G คืออะไรตัว G คือตัวท็อปครับพี่นะฮะ อ่าไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับดิจิตอลนะครับหรือว่าจะเป็นอ่าลูกเล่นของเขานะจะปรับเปลี่ยนจากตัว E นะครับผมนี่นะฮะคันนี้นะครับบอกเลยว่ามากับสีดำค่อนข้างที่จะหายากมากๆนะครับผมอ่าเป็นไงคันนี้สวยไหม <laughs> นะครับอ่ะ นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นอ่าล้อแม็กนะครับอลอยนะครับจากโรงงานนะครับเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะนะครับสีก็จะเป็น two-tone นะครับเวลาวิ่งอ่ะต้องบอกก่อนว่านะครับสวยเลยนะครับไม่ต้องออกไปเปลี่ยนแม็กนะครับใส่แม็กเดิมๆก็หล่อแล้วนะครับคันนี้นะอ่ะนี่ครับมาดูรอบๆคันนะครับ รอบๆคันคันนี้นะฮะยังไม่มีริ้วรอยอะไรเลยนะครับยังสีเดิมนะคันนี้ต้องบอกก่อนว่าคันนี้ยังสีเดิมนะครับยังไม่มีการเก็บสีนะตรงประตูนะครับต้องบอกก่อนมีรอยสะเก็ดหินนิดหน่อยนะครับแต่ตรงนี้เราสามารถนะครับเก็บ งานได้นะครับผมสบายมากนะอ่าด้านหลังของเขานะครับนี่เลยนะครับเป็นไง เก๋ๆเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสีดำเนี่ยนะฮะหายากมากนะครับผมหายากมากนะครับอ่านะครับนี่นะฮะกุญแจของเขานะครับก็จะเป็นกุญแจ keyless นะครับถ้าเรานะฮะอยากเปิดด้านท้ายของรถนะฮะสามารถกดตัวนี้นะครับค้างได้เลยนะนี่นะครับสามารถกดตัวนี้ค้างได้เลยนะครับหลังรถของเราก็จะเปิดออกมาทันทีนะนะครับคันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าใช้น้ำมันล้วนไม่มีติดแก๊สนะครับไม่มีติดแก๊สแน่นอนนะครับอ่ะ นี่นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นที่ไว้ยางอะไหล่นะครับแล้วแม่แรงนะครับยังอยู่ครบนะครับผมก่อนปล่อยนะไม้ทำความสะอาดให้นะครับทั้งหมดเลยนะครับอันนี้เป็นรถเข้ามาเดิมๆนะต้องบอกก่อนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปดูออปชั่นภายในของคันนี้หน่อยนะครับว่าภายในนะครับมีลูกเล่นอะไรบ้างเนาะนะครับ อ่านี่นะครับคันนี้เข้ามาภายในนะครับคันนี้ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับนะครับสีครีมนะคันนี้เป็นเบาะหนังสีครีมนะครับฝ้าก็จะเป็นอ่าสีครีมนะนะครับคันนี้ต้องบอกก่อนว่าเหมาะกับคนที่แบบว่าอ่าอยากนั่งรถแล้วสบายตารู้สึกโล่งนะครับรู้สึกสบายนะเพราะเนื่องจากภายในของคันนี้เป็นสีครีมนะครับผมอ่านะครับ นี่เลยนะครับคันนี้ครับเป็นตัวนะฮะ push start แล้วนะครับผมสามารถเหยียบเบรกแล้วกด push start ได้เลยนะครับอ่าตึ๊ด เหยียบเบรกปุ๊บติดทันทีนะครับรถผมนะฮะบอกต้องบอกก่อนว่าผ่านการ คิว ซี มาทุกคันนะครับทุกขั้นตอนไม่มีการพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมแน่นอนนะครับรับประกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่ะคันนี้นะครับเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับมากับ multifunction นะครับฝั่งซ้ายนะครับผมสามารถปรับเปลี่ยนคลื่นวิทยุได้นะครับหรือว่าเพิ่มเสียงลดเสียงได้ที่พวงมาลัยเลยนะครับตัวนี้ข้อดีของเขาคือเวลา เราขับรถไปเนี่ยนะครับเราไม่ต้องมองซ้ายนะครับเพื่อที่จะละสายตาจากการขับขี่นะครับอันนี้คือเราสามารถเบาเสียงเพิ่มเสียงที่มือได้เลยที่นิ้วได้เลยเรานะฮะจะมองรถนะฮะการขับขี่ปลอดภัยขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ คันนี้นะฮะเกียร์ออโต้นะครับผมเกียร์ออโต้นะครับอ่าเกียร์ออโต้แล้วนะครับพวกอ่า ลูกเล่นของเขานะครับก็สามารถเชื่อม เอ ยู เอ็กซ์ ได้ ยู เอส บี ได้นะครับผมหรือว่าเชื่อมบลูทูธได้นะครับตัวนี้นะนะครับบอกเลยว่าเรื่องเบสหรือเรื่องรังแรอ่าเรื่องเบสนะครับตึบแน่นอนเครื่องเสียงดีนะครับต้องบอกก่อนว่า Toyota ไม่ทำให้ผิดหวังแน่นอนนะครับอ่ะเดี๋ยวเราพาไปหน้ารถกันหน่อยแล้วกันนะครับ อ่านะครับต้องฝากร้านของ ไว้หน่อยนะฮะร้านของเรานะครับอยู่บนถนนนะครับ ซี อาร์ เฉลิมพระเกียรตินะครับระหว่างซอย สามสิบแปดถึงสี่สิบ นะครับอยู่ติดถนนใหญ่เลยเนาะนะครับหรือว่าอยู่เยื้องๆกับสวนหลวงรเก้านะครับกรุงเทพมหานครนะครับผมนะครับคันนี้นะครับถ้าใครสนใจนะครับรับราคาพิเศษไปเลยได้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมปี สองพันสิบเจ็ด นะสีดำนะต้องบอกก่อนว่าหายากมากแล้วเป็นตัว G ด้วยนะครับแล้วเป็นตัว G ด้วยนะครับในราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับใครสนใจนะครับอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะโทรมาอ่าโทรมาได้ที่เบอร์ไม้เลยนะครับศูนย์ แปด หก สาม หนึ่ง สี่ ศูนย์ แปด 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 นะครับเบอร์ไม้โดยตรงเลยนะครับสามารถโทรติดต่อมาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับวันนี้ไม้รถบ้านดีพร้อม